ก็ะทำไขยสบายดีทุกคนอีกเช่นเคยนะหลังจากไข่ตัวไปโดนเต็บหลังจากว่าติดเตียวหนังเซนหักพอดีหลังจากที่เตียวหนังเส้นมาได้สองอาทิตย์มื้อน,นี้ก็รู้สึกว่าต้องหาเวลาออกไปขางนอกอสุดลมอากาศดีๆสักหน่อย ็เลยเป็นテーマของคลิปนี้นะวันนี้จะพาทุกคนไปเบึงวิวทือดเงียงามๆนะบ่อนหนึ่งที่ตามปกติแล้วมันเป็นบ่อนที่ธรรมดาแต่บอ่อนธรรมดาน,นั่นเองหนึง่งอันนี้เป็นทางไหนเะนาะหลังจากที่เข้ามาในคือถ้าว่าเราเมันสถานที่นี้มันเป็นรีสอร์ทนะเป็นรีสอร์ทเรียกว่า,าร้านกาแฟ ข้ากัอเลยเห็ดพวกนี้ขึ้นมาเห็นว่ามีน้ำตกทางไหนจะมีนาพรอบข้างจะมีแต่นามันแปลปกเพราะมันเป็นท้องนาอยู่แล้วนะเป็นท้องนาเราก็เลยมาฮิตรีสอร์ททางไหนจะมีาอาหารมีอาหารเครื่องดืม่มเป็นถือทำอิติเข้ามาเข้ามาอากาศเย็นเย็น <G> มันอยู่แถวนอกนะอยู่แถวนอก คนออกลายนันเอถ้าจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปเรื่อว่ามานี้ก็น่าจะประมาณ30นาทีนะแต่ใกลๆที่ฮห o มันคนทางนั้นไปรจะดีคนใดนะปกติและคอมันเป็นมันเป็นทางไปนานแต่คนมาลายด้วยเชื่อว่าจะใครจะเป็นคนมาจากกรุงเทพมาจากาต่างจังหวัดกัน,น่าจะมาพัก่อนะ มือวันเสาร์วันอาทิตย์พอดีมามือวันวันเสาร์พอดีเนี่ันี่นี้ขึ้นสั่นทิงขึ้นบางบรรยากาศเห็นบอกสมไปเรื่อยๆนะอันที่จริงคลิปไม่ไลยอยู่เลย่า คลิปบอนอื่นก็ยังมีอยู่แต่ว่าติเดเรียนแดดเีดขานตันแดงก็เลยดองไว้กนเอาไปเที่เละหน่อยก็เป็นอะไรก็ทักทายสบายดีคนที่โมคูโมเพียนทุกคนนะตั้งคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็โมเพียนเก่าที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจใจกันเขอบใจอะไรที่ยังเป็น โมหกโมแหงกัมมนมาโลยตลอด้าเป็นเลยเราจะแวะไปเยี่ยมยามทางเขาคือกันนะทักทายกันเป็นเรื่องปกติตรวงนี้เห็นข่าวนะไปทางใดก็มีแต่ขา่าว Clubhouse Toxic เห็นเราก็สลดใจกันบริยากเข้าข้างใครน่ว่า ไปทางใดก็มีแต่ข้าวนี่นโอ้ปวดหัวเลยเป็นแนเป็นแนวใดก็หยุดเจนาหยุดแบบหยุดดาหยุดเหยียดกันทุกคนเนาะมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์เฮาลว้วนแต่มีจิตใจมีความรู้สึถเคลือนแนวใเคลื่อนไหวอะไรเคลื่นนอนไหยังไง มีแนวคิดจ like ิตใจให้กันเฮาวอลใส่ไปคก็เจ็บเฮาวอลใไปก็มีความรู้สึกเก็เสียใจให้กันนะเป็นกำลังใจทุกคนที่รู้สึกว่าท้อเรื่อความรู้สึกควาตัวเองโดนเียเก็ยบกันัะส่วนต้องไปใส่ใจกันขะ่คอยบรใสใจไปอย่างโหดเกอ่บสบายใจ อาตอนนี้ก็เอาจำเนียไวนะ้ก่อนนะครัจะอะไรเดี๋วเามาช่งไว้พบกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย